สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องเซียนไทบ้าน Channel กันเช่นเคยครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนะ เป็นเหรียญสร้างปี 2545 นะครับ เป็นเหรียญท้าวเวสรุ่นแรกของท่านนะครับ ที่ต้องบอกก่อนเลยว่าพศนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับ ร้อนแรงซะเหลือเกินนะ โอเคครับ ใครมีเหรียญรุ่นนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับนะ เดี๋ยวผมจะขึ้น QR code ให้ในคลิปนี้นะครับ สามารถสแกนเพิ่มไลน์มาได้เลยนะ หรือบางท่านนะครับจะติดต่อ Facebook ก็ช่องเซียนไทบ้านครับ หรือจะเข้าไปสแกน QR code ที่อยู่หน้าช่องก็ได้นะครับนะ เผื่อราคาพอไปได้นะครับ ผมก็จบให้นะครับนะ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการดูพระที่อยู่ในเลี่ยมนะครับ ซึ่งบางทีนะครับ ถ้าเกิดเรามีหลักการดูที่ถูกต้องนะ แม้ว่าพระจะเลี่ยมพลาสติกแบบนี้ไว้นะครับนะ ซึ่งเรามองไม่เห็นขอบ เราก็สามารถที่จะชี้ขาดความแท้ความเก๊ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปดูก็ ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดถูกใจ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปไว้ด้วยนะครับนะ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนกล้องสักครู่ครับ เหรียญนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญที่ FC นะครับที่ดูคลิปนะครับก่อนๆของผมนะ แล้วก็ส่งมา ให้เช่าบูชานะครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยนะครับนะ ที่แบ่งปันเหรียญสวยๆดูง่ายๆนะครับ แล้วก็ผมจะได้มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ หรือ FC ในการพิจารณาแยกแยะนะครับ เหรียญรุ่นนี้ ได้เป็นอย่างดีนะครับ โดยใช้เหรียญนี้นะครับเป็น มาตรฐานได้นะครับนะ โอเค เบื้องต้นนะครับ การดูเหรียญรุ่นนี้เพื่อนๆต้องดูความ ตึงผิวนะครับ ดูความคมนะครับ ดูโครงสร้างพิมพ์ให้ออกนะ ตอนแรกเรามาดูโครงสร้างพิมพ์กันก่อนนะครับ ขอบด้านข้างนะครับ เห็นไหม อันนี้จะส่องยากหน่อยนะครับ ขอบด้านข้าง พระจะตั้งเป็นสันนะครับดูขอบนะครับ จะตั้งเป็นสันสม่ำเสมอกันนะครับนะ อันนี้จะดูยากหน่อยเพราะว่าพระเลี่ยมไว้นะครับ ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนะ ขอบด้านข้างนะครับ จะตั้งเป็นสันนะครับนะครับ ตั้งเป็นสันไม่ล้มนะครับนะ เดี๋ยวเราไปเร็วๆนะครับ ทีนี้เราก็มาดูความคมนะครับ ความคมขององค์พระแล้วก็ความตึงผิวนะครับ เดี๋ยวรุ่นนี้เป็นเหรียญสมัยใหม่นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญยุคใหม่เพราะสร้างปี 45 นะครับ เราต้องดูความคมนะครับกรรมวิธีการปั๊ม ด้วยเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้ออกนะครับนะ เมื่อเราดูออกแล้วเราก็สามารถที่จะแยกแยะได้เป็นอย่างดีนะครับนะ เพื่อนๆดูดวงตานะครับ เดี๋ยวผมซูมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นดวงตาไหมครับ ดวงตาองค์ท้าวเวสนะครับ ด้านขวามือนะครับ หรือด้านซ้ายด้วยนะครับ จะ กลมๆเล็กๆนะครับนะ กลมเล็กแล้วก็ลึกนะครับนะ รวมถึงเส้นคอนะครับ ก็ติดชัดเจนนะครับนะ เดี๋ยวผมซูมให้ใกล้ๆกว่านี้อีกนะครับ มันจะคมชัดลึกมากๆนะครับนะพอซูมไปมันก็มือจะสั่นหน่อยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ รายละเอียดของนะครับ องค์พระเห็นไหมครับความคม นะครับเครื่องทรง นะครับคมชัดนะครับตึงนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญที่สวยมากๆนะครับเป็นเหรียญที่สวยมากๆช่วงนี้ครับเพื่อนๆเห็นไหม เส้นทุกเส้นนี้ติดชัดเจนนะครับนะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นเส้นๆเลยนะครับแบบนี้นะครับนะ ทีนี้เพื่อนๆทุกคน จะดูแบบนี้ก็ได้นะครับ ดูแบบนี้ก็ชัดเหมือนกันเห็นไหม ความคมของเส้นนะครับพลิ้วเลยนะครับนะ พลิ้วเลยนะครับเนี่ยตรงข้างๆกระบอกนะครับนะ แล้วก็เราก็ดูต่อๆมานะครับดูความคมของตัวหนังสือนะครับคำว่าท้าวเวสสุวรรณนะครับนะ เห็นไหมครับตัวหนังสือก็จะติดคมชัดตั้งเป็นสันนะครับนะเท่าๆกัน นะครับเส้นใต้ กระบองนะครับนะก็จะติดคมนะครับติดคมแบบนี้นะครับนะ รวมถึงบริเวณนี้ครับเห็นไหม ก็จะคมๆนะครับคมต้องคมแบบนี้นะเนี่ยครับนะคมมากนะครับ ทีนี้เราก็มาดูความตึงผิวบ้างนะครับนะความตึงผิวก็เห็นไหมครับ บริเวณนี้ครับเห็นไหมมันจะตึงเรียบนะครับนะตึงเรียบนะครับไม่บวมต้องแบบนี้นะครับนะถ้าเกิดเราขยายมากๆนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะ มาครับ ถ้าเกิดเราขยายมากๆนะครับเราจะส่องเห็นเส้นสาดกระจายในองค์พระเนี่ยครับพวกนี้นะ เขาเรียกว่าเส้นพวกนี้ครับมันเกิดจากการปั๊มกระแทกนะครับด้วยเครื่องมือเทคโนโลยี ที่แรงสูงนะครับนะ มันก็จะปรากฏเส้น เสี้ยนเส้นขนแมวเส้นสาดกระจายให้เราเห็นนะครับนะ เนี่ยครับไล่มา อันนี้โค้ดนะครับนะ ไล่มา ดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับบางทีมันก็จะเหมือนเส้นขนแมวนะครับนะเขาเรียกว่าเส้นสาดกระจายนะครับนะ มันตึงมากเลยนะครับตึงมากๆจริงๆนะครับต้องตึงแบบนี้นะตึงแบบนี้เท่านั้นนะครับเนี่ยครับคมชัด นะครับคมชัด ทีนี้ด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับด้านหลังครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับนะ ด้านหลังก็ดูความคมให้ออกนะครับดูความคมให้ออก สังเกตไหมครับ เห็นไหมวัดจุฬามณีเห็นไหมครับ ตรงสือจะคมมากนะครับนะจะคมมากติดชัดเจนเส้นเสี้ยนในผิวนะครับเส้นสาดกระจายมีให้เห็นนะครับ ซึ่งพระแบบนี้ทำให้เราดูง่ายนะครับไม่ต้องเห็นขอบ ก็ชี้ขาดแท้เก๊ได้เป็นอย่างดีนะครับ เส้นยันเห็นไหมเส้นยัน ลึกคมชัดนะครับ ตัวหนังสือตั้น เป็นสัดเป็นส่วนนะครับ เท่าๆกันนะครับนะ รายละเอียดตัวหนังสือไม่เบลอนะครับนะไม่เบลอ ดูครับเนี่ยครับ ต้องคมชัดแบบนี้นะครับนะแบบนี้นะ ทีนี้ ที่สำคัญนะครับ การเจาะนะครับ เพื่อนๆเห็นตรงบริเวณของหูเหรียญไหมครับที่เขาเจาะครับ เวลาช่างเขาเจาะนะครับเขาจะเจาะเล็กๆนะครับไม่เต็มรูนะมันก็จะมีเหมือนนะครับมี สเกลหรือมีเขาเรียกว่าอะไรบ่าให้เห็นนะครับ เห็นไหมเขาจะเจาะไม่เต็มนะเขาจะเจาะเล็กๆนะครับด้านหลังนะครับมันก็จะปลิ้นหน่อยๆนะครับเล็กน้อยอ่ะแบบนี้นะอันนี้อาจจะดูยากหน่อยนะครับเพราะว่าพระเลี่ยมไว้นะ จะดูยากหน่อย นี่นะครับเห็นไหมพื้นผิวความตึงผิวนะครับจดจำพวกนี้ไว้นะครับนะเนี่ยครับเส้นสายกระจายแบบนี้ ซึ่ง มันทำให้เราพิจารณาได้ง่าย นะครับมากๆนะครับนะ เหรียญรุ่นนี้ก็มี FC นะครับส่งมาให้ผมเช่าบูชานะครับก็เลยอยากจะนำเหรียญที่ดูง่ายๆนะครับมาแบ่งปันแนะนำเพื่อนๆกันนะครับเผื่อเจอนะครับจะได้ นะครับ มีความรู้ชี้ขาดได้นะครับหรือใครมีนะครับผมก็ยินดีที่จะรับเช่านะครับก็สแกน QR code ไลน์ผมมาได้เลยนะครับหากราคานะครับ ไปต่อได้นะครับ ผมก็เช่าตามราคาตามสภาวะเศรษฐกิจนะครับบางทีขึ้นก็อาจจะแพงพระลงก็อาจจะ ถูกหน่อยตามกลไกการตลาดนะครับนะ ผมก็เป็นพ่อค้าคนกลางครับนะพอ มีกำไรก็เดี๋ยว ผมจบให้นะครับนะ ครับอ่ะก็ไม่ยากนะครับนะไม่ยากนะครับการดูเหรียญรุ่นนี้นะครับ แม้พระจะเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับหากเราเข้าใจมีหลักการดูที่ถูกต้องนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆนะครับหรือมือใหม่ก็สามารถที่จะแยกแยะความแท้ความเก๊ของเหรียญรุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับนะ ฝากไว้นะครับ กดติดตามกดถูกใจกด Subscribe ช่องเซียนไทบ้านไว้ด้วยนะครับหรือจะติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ผมก็ใช้ชื่อช่อง ของผมเนี่ยครับเป็นชื่อ Facebook นะครับ ก็อย่าลืมครับมีพระแบบนี้ก็ส่งมาขายผมได้นะครับนะ สุดท้ายครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ